ครับในขณะนี้ผมมาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเมื่อวานมีเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่ ตลาดอินบุรีนะครับมีคนร้ายได้ปล้นรถขนเงิน ที่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาอินบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีความคืบหน้าไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วมีใครเห็นเหตุการณ์ที่
วันวันนี้ก็มากับท่านคำนวณวิทย์นะครับและท่านปริญญาก็มาแบ่งหน้าที่นะครับทีมงาน ก็ก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถไปสู่ตัวคนร้ายได้ครับขอขอเวลา
เบื้องต้นนี่คือหลักเอ่อร่องรอยนี่มีอะไรที่ทางคนร้ายทิ้งไว้บ้างครับ
ก็รถยนต์นะครับ
เป็นรถยนต์
รถยนต์ค่อนข้างชัดเจนแต่น่าจะใช้ทะเบียนปลอมแต่เดี๋ยวเราก็ตรวจสอบในจุดอื่นส่วนอื่น
อืม อืม
ครับ
และมีการวางแนวทางการสืบสวนไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็ทุกจุดนะครับเราก็ตรวจสอบนะครับว่าทำไมคนร้ายถึงมาเลือกทำจุดนี้ทำไมคนร้ายถึงรู้ว่ารถขนเงินจะมาที่นี่ทำไมรู้ว่าจะมีเงินไม่ต่ำกว่าสิบล้านในรถ
เพื่อ คนร้ายได้เห็นว่ามีกลุ่มคนมีสีครับ
อะไร
กลุ่มแก๊งนี้เป็นเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้จับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
ก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นกลุ่มกลุ่มคนคนไหน
เดี๋ยวพอหลักฐานเราพร้อมนะครับเดี๋ยวก็ทราบว่าคนร้ายเป็นใครนะครับขอบคุณครับ
ก็ยัง
อ๋อมันมีรถยกสูงอย่างนี้ทานก็ขึ้นรถมันแป๊บเดียว
อ๋อสอบไปสอบ
ทางบริษัทกันภัย
คืบหน้าไปเยอะนะฮะ
ใช้เวลานานแค่ไหน
ครับ ก็เมื่อกี้ท่านภาณุพงศ์มาประชุมโดยท่านผบตรท่านมอบหมายให้ท่านภาณุพงศ์มาเร่งรัดคดีนะครับเพราะเป็นคดีที่ ค่อนข้างสะเทือนขวัญและหวั่นไหวนะครับก็คิดว่าจากหลักฐานทั้งหมดก็คืบหน้าไปเยอะแต่ต้องขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสักระยะหนึ่ง
อืม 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 เบื้องต้นมีการสอบปากคำใครไปบ้างหรือยัง
นะครับ ก็ก็พยายามสอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะฮะและวิทยาการดำเนินการซึ่งจะประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่ภาคหนึ่งนะฮะตอนสิบโมงเช้าที่นะฮะแต่ขณะเดียวกัน
ประชุม อืม
วันพฤหัสสิบโมงเช้าอ่ะจะประชุมที่ภาคหนึ่ง
อืมเบื้องต้นนี่คนร้ายยังอยู่ในพื้นที่ไหมครับตาม
ก็คงจะ ก็ยังยังไม่ทราบ
ตอนนี้คือยัง
นะฮะเอาแค่นี้ก่อน
เข้ามาในเขตบุรีเพราะนั้นเมื่อมีการติดตามมาอย่างนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าคนร้ายมีกำลังแผนและรู้ ทิศทางของเป้าหมายโดยตลอด ส่วนจะเป็นคนในหรือไม่อย่างไรนั้นขอเวลาสืบสวนนะฮะสี่ประตูสีบรอนเงินเพราะนั้น รถตรงนี้เราก็จะไปดูลักษณะพิเศษของรถ นะมันยกสูงไหมมีสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์หน้าไฟเบรกอะไรยังไงนะครับเราก็จะไปวิเคราะห์ นะจากในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงอาจจะต้องตรวจสอบกับบริษัทอีซูซุครั้ง ชัดเจนแล้วก็ ทั้งบุคคลที่อยู่เกี่ยวข้องกับบริษัทขนเงินบุคคลที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร แล้วก็บุคคลที่เคยมีพฤติกรรมด้านนี้เพราะว่าคนร้ายนั้นใช้อาวุธปืนเพราะนั้นประสบการณ์ที่เขาทำประกอบกับกระสุนปืนที่เราได้นั้น
ที่นะน่าจะต้องตรวจพื้นที่
ให้สืบสวนทั้งชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็สืบสวนของภาคแบ่งหน้าที่กันทำ นะเช็คหมายเลขการติดต่อของบุคคลที่ต้องสงสัยเป็นอย่างไร นะครับรถที่นำมาใช้นั้นที่แท้จริงมันควรจะอยู่ในจุดไหนอย่างไรนะครับเพื่อให้ได้ หลักฐานได้แน่ชัด
ครับความคืบ ตรงนี้เป็นจุดที่คนร้ายปล้นเงิน ที่หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาอินบุรีนะครับร่องรอยยังมี รอยกระสุนร่องรอยของ ปลอกกระสุนที่เจ้าที่ตำรวจได้เก็บไปแล้วหรือหลักฐานยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ
ก็เห็นแต่ได้ยินเสียงปืนนะคะได้ยินเสียงปืนแล้วก็หันไปมองก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ยินไอ้รถขนเงินเขาก็ขับรถออก ออกไปเลยค่ะแล้วก็รถอีกคันหนึ่งที่รถโจรนะคะเขาก็ขับตามแล้วเห็นคนที่ขนเงินเขาก็ล้มลงแค่นั้นนะคะไม่ได้เห็นอะไรมาก
ไวมากเหรอครับ
ไวมากค่ะก็เห็นแค่นั้น
ได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะครับได้ยินไหม
มันก็ ประมาณเป็นชุดน่ะสองชุดน่ะ
อ๋อช่วงเวลาสักกี่โมง
ประมาณ ประมาณสิบโมงกว่าๆนั่นนะคะไม่ได้
ตกใจไหมรู้สึกตกใจไหม
ก็ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคนร้ายนะคะหมายถึงว่าไม่เห็นคนร้ายเลย เพราะเขาเขาใส่โม่งเพราะเราไม่ได้เห็นอะไรหันไปเห็นเสร็จก็คือเขาขึ้นรถไปแล้ว
เราประกอบเฉยๆ ความคืบหน้าของคดีปล้นรถขนเงินนะครับล่าสุดพลตำรวจเอกภาณุพงศ์สิงหรา ณ อยุธยา พร้อมคณะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้มาประชุมเพื่อสรุป คลี่คลายคดี และจัดชุดกำลังตำรวจชุดสืบสวนกระจายกำลังกันออกไปล่าสุด ขอตำขอเวลาตำรวจทำงานนะครับ